ลูกเตลึกแทะลูกเตลึกตื่นแท้ลูกก็กคุ้มให้กันเปิดไพนี่บอกอืมอืมสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องปา้าลูกเอฟซีถูกๆทาน ยินดีต้อนรับกับชูอชองมาจอยเลยใช่หรอคุมอยากไปปลุกพอห่งอางอะไรยังห่งางอะไรห่งางอะไรฮะห่างเลยเรต้องปีนบปรอเราต้องไปอยู่นี่แหละอยู่นะาเมย์นี่แหละแจ๊ หอมพอปบาปบายปหอมพอปะเฮอเด้อยด้วเด้อจะขลาไปหาพอเลยนี่จะกลไปหาพ่อเลยนี่ ไปหาแล้วผ้าอยู่นอะไปอย่างนี้ก่ะพ้าไม่ผวบ้าไี่ปุ๊บ้าว้าว่า mẹ nó đâu nè luật bơ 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 bố bơ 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 bơ

Đầu tư như sao ạ hết nha hết. hẹt Nhớ kín nơi có lại nữa. Mà mi chơi bien mà mẹ không đại mà đã, mẹ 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 Bơm hai mươi mẹ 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 mẹ

บลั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 แมวนะแมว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 เมวแมวไปสิไปลืมพี่แมวมวฮะก็ยัง

ห่องดูพอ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 เสียไปพอพอพอพ่อพอพเอ้ยพ่อเอ้ยพ่อเอ้ยพ่อเอ้ยไต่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 ไตปูไต่ไต่ปูไต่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 จักรไกันกันดิงกันไหนดิ่งกันไหนดิงกันไหนดิกันไหนดิันไ

ウォー,ウォー, bà à, Không phải Không Ủa ừ? chấp con mèo

bà chá bà chả bò là bò ui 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 bạn này ao ừ, này bơm chợt chung cứ ăn sàn ăn nhau nè Bà ơi, bà ơi, bà xin Chạy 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 đi nè <laughs> น้ามาดูมัหนาาพี่ดูมาหนาวพี่ดูจิจะเอ็นฝังหนาคนจืนเนีอย่เช้าตกน้ากตกหนะตกฟังนั้นน้ะตกตุยตกตุยฟังหน้นไห บม่อย่างมอดตกตื่นไปจะโอมตีนน้องลูกละบัดเอ้ยจะคือไปโอมตีนนั่นนั่นรู้เห็นมาขาเงากะเด้งเน่นักเด้งเน่นักเด้งหน่อยในอันนี้ในโอมฮะตีนอันนี้ อย่าไปเด้ตกนะฮะตกถุยได้ฮะพี่นะพี่นะพอ่พอพอ่อพ่อตื่นนะพี่มา พ่อตัวตื่นเลยนะอีดีไปตัวนะไปดีนะพ่อไปไปไปจุดนะเอา้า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 เอ้าฮะขาชดลงข้างนั่งนะขึ้นมานึแม่เอา้าบาดนี้เฮ็ดอะไรบาดนี้ Không bộ ầu luôn nè à. ôi mẹ ầu chậu gặp há muộn bài tụi คนเจ้าคือผีดื้อแท้เบิ้งลูกเอาขึ้นมาแขนติงแขนนะเจ้าก็ขี้ดื้อแท้เจ้าก็ดื้อแท้อันนี้มุ่นไปทุกที่มันนี่ว้ยเบิ้งเบิ้งเบิ้งเอากระเป๋ามาห้อยนี่เบิ้งงอนงอนโยนี่เอากระเป๋ามาห้อยงอนโอ้โอเคโอเคพี่เสิเอากระเป๋ามาห้อยี้ชอบลู๊กษาพี่เจ้ามาห้อย ที่หายเมืองมาบไดเฮ้ยเหรอที่ห้ยไม่อจเมื่งมาบไปเห็นมาขาเหีวกรสชอมป่วยแล้วนี่ À, xuyên à, mà xuyên mà mà san nữa. ạ nhảy xuống nhảy xuống đây này tại đây này này, này. อีพอหยห้าให้ค่ะอีพอยห้าให้ค่ะ พี่เชียบ่พี่เชียงดีคหนบ่ฮึฮึเป็ดปุกแล้วเสียหายเพิ่นเนาะ ห้องแล้วดีดี้ะตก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 โอ๊ยเนาะสีหายไเลยมาลุงมมานมามานุมานี่าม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 มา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 ม Ba ba, chết bát này, bị bát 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 bà bát ba ba ba, bát bát bà bát à, bát bà bát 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 này, จะยองหาย่เน,ะนี่ยคนขีดื้อเลยนี่นะคนันคีดดื้อคนคี้ดื้อคนคี้ดื้อคนขี้ดื้อคนดื้อนี่นัน่นเฮ้ยุยุยน,น,นั่นเราบดินอำเภอนอนรับจุยจุยแบบนี้นอนรับจุยจุยแบบนี้ นี icana, ่แหกหัวปกนะฮะเลิศเลิเปะปะปะโอเคอย่าม่จจอชเจอกีเพียงจำนี้ก่อนเลิป้าลุงเอ้หนูกเช้ากับจุนื้นตุปุนจุปุนตุบุ่นนนี้กลปุ๊กโอเคไปแล้วกลับมาสบายดี